ราศีมังกร ดวงการงานการเงินโชคลาภความรักจะเป็นยังไงจะปังขนาดไหน มาฟังคำพยากรณ์กันเลยนะคะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Saruta Payakorn วันนี้จะมาพยากรณ์ดวงชะตาของชาวราศีมังกร ในเดือนพฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ราศีมังกรคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า มกราคมถึง สิบสอง กุมภาพันธ์ คำพยากรณ์นี้นะคะเป็นเพียงภาพรวมของชาวราศีมังกรเท่านั้น ดวงชะตาสำหรับชาวลัคนาราศีมังกรในเดือนพฤษภาคมนี้นะคะ ดาวเสาร์ดาวประจำตัวของคุณนะคะ ก็ยังโคจรเดินหน้าอยู่ในราศีกุมนะคะ ภายใต้ภพปัตตนิ ก็อาจจะส่งผลให้ชาวราศีมังกร คุณจะรู้สึกว่าช่วงนี้เวลามันผ่านไปอย่างรวดเร็ว จะเป็นช่วงเวลานะคะที่เหมาะกับการเริ่มต้นลงมือทำในสิ่งใหม่ๆ ทั้งนี้เพราะว่าดาวพฤหัสนะคะได้ย้ายไปโคจรในภพปุตตะ เมื่อวันที่ สามสิบ เมษายนที่ผ่านมา ก็ส่งผลนะคะให้หนึ่งปีจากนี้ไปนะคะ ชีวิตของชาวราศีมังกร คุณจะรู้สึกได้เลยว่าบรรยากาศรอบตัวของคุณจะมีความคึกคัก จะมีสิ่งดีๆเข้ามาหลายอย่าง แต่ข้อเสียนะคะก็คือคุณยังมีดาวอาทิตย์ดาวเจ้าเรือนมรณะ ยังโคจรอยู่ในราศีเมษไปจนถึงวันที่ สิบสาม พฤษภาคม ก็แปลว่าช่วงต้นเดือนนะคะ ไปจนถึงกลางเดือนพฤษภาคม คุณอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับในเรื่องของบ้านรถที่อาจจะต้องซ่อมแซม และหากใครนะคะที่ต้องใช้รถใช้ถนนบ่อยๆ ก็ต้องระวัง มีสติให้ดีนะคะในตอนขับรถ และช่วงนี้คุณยังมีดาวพระเกตุเข้ามาโคจรร่วมกับดาวประจำตัวของคุณในภพการเงิน บางครั้งคุณก็อาจจะไปโฟกัสในเรื่องของการหาเงินหาทอง หารายได้แล้วก็ผลประโยชน์ บางครั้งก็อาจมีเหตุการณ์ให้คุณจะต้องเสียเงินแบบจุกจิกก็ได้ ในเดือนพฤษภาคมนี้นะคะ จะมีดวงดาวที่เคลื่อนย้ายและส่งผลต่อชะตาชีวิตนะคะ ของชาวลัคนาราศีมังกรก็คือในวันที่ เจ็ด พฤษภาคมนะคะ ดาวพุธดาวเจ้าเรือนอริ และดาวเจ้าเรือนกัมมะจะย้ายเข้าสู่ราศีเมษในภพสุภะ ข้อดีก็คือคุณจะมีข่าวดีในเรื่องของครอบครัวบ้านรถ หรือว่าจะเป็นช่วงเวลาที่ในบ้านของคุณจะมีความสงบสุขมากขึ้น จากนั้นนะคะวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม ดาวอาทิตย์จะย้ายออกจากราศีเมษแล้วนะคะ ก็ย่อมส่งผลให้ชาวราศีมังกรในช่วงครึ่งเดือนหลังนะคะ เรื่องในบ้านในครอบครัวก็จะค่อยๆดีขึ้น หรือว่าหากคนในบ้านนะคะของคุณเจ็บป่วยไม่สบายพอดาวอาทิตย์ย้ายนะคะในช่วงครึ่งเดือนหลังเป็นต้นไป สุขภาพของคนในครอบครัวก็จะกลับมาแข็งแรงมากขึ้น และในวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมนะคะ ดาวศุกร์ดาวเจ้าเรือนปุตตะและดาวเจ้าเรือนสุภะจะโคจรย้ายมาสู่ราศีพฤษภในภพปุตตะ ก็แปลว่าในช่วงตั้งแต่ต้นเดือนไปจนถึงวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม เมื่อดาวศุกร์อยู่ในภพพันธุนะคะ จะโคจรร่วมกับดาวพุธ ซึ่งเป็นดาวคู่ธาตุนะคะ ช่วง ยี่สิบ วันแรกของเดือนพฤษภาคมก็ถือว่าบรรยากาศในบ้านภายในครอบครัวของคุณจะมีความอบอุ่น และสำหรับดาวพระเกตุนะคะ ที่โคจรอยู่ในภพการเงินของคุณไปตลอดทั้งเดือนพฤษภาคมนี้ ก็จะส่งผลนะคะให้ชาวราศีมังกรจะมีลาภผลที่ดีนะคะ เพราะว่าดาวพระเกตุเป็นดาวบุญดาวสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ บุญกุศลที่คุณสร้างทำก็จะหนุนส่งให้เจ้าชะตา คุณนั้นจะมีเกณฑ์นะคะ ได้เงินได้โชคเข้ามาแบบไม่คาดฝัน บางคนก็มีคนนะคะเข้ามาคอยช่วยเหลือทางการเงิน ส่วนคู่ดาวพุธและดาวศุกร์นะคะ เมื่อโคจรอยู่ในราศีเมษนะคะ ถ้าหากชาวราศีมังกรนะคะลำบากเดือดร้อนก็จะได้รับความช่วยเหลือจากคนในครอบครัว มาดูในด้านการงานกันนะคะ ดาวศุกร์นะคะที่โคจรอยู่ในราศีเมษก็แปลว่าชาวราศีมังกรในระยะนี้ คุณจะมีความวุ่นวายนะคะ เกี่ยวกับที่บ้านนะคะจะเป็นส่วนใหญ่ บางคนคุณอาจจะต้องจัดการดูแลเกี่ยวกับในเรื่องของที่ดินบ้านรถก็ได้ ส่วนคนค้าขายนะคะ คนที่เป็นนายหน้าทำงานประสานงานการติดต่อ ช่วงนี้คุณก็มีเกณฑ์จะได้รับความสำเร็จจากการเจรจาจากการค้าขาย คนทำธุรกิจนะคะ ก็จะมีจังหวะที่ดีนะคะ ธุรกิจก็จะมีความลงตัวมากขึ้น จะเหนื่อยน้อยลง และก็จะผ่อนคลายมากขึ้น ส่วนคนหางานสมัครงานนะคะ ก็มีเกณฑ์จะได้งานตามที่หวังเอาไว้ คนทำงานประจำนะคะ ก็มีโอกาสก้าวหน้านะคะ งานของคุณจะมีความมั่นคงมากขึ้นในช่วงหลังวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมไปแล้วนะคะ ด้านการเงินและโชคลาภนะคะ ดาวพระเกตุโคจรอยู่ในภพการเงินนะคะ ก็จะส่งผลให้ชาวราศีมังกรจะมีลางสังหรณ์ทางการเงินที่แม่นยำมากเป็นพิเศษ หรือบางทีนะคะ เจ้าชะตาก็มีโอกาสจะเจอกับเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันในเรื่องของการเงินก็ได้ หลายคนจะมีโชคดีนะคะ เพราะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยช่วยเหลือ และการที่ดาวอังคารนะคะ โคจรร่วมกับดาวพระราหู ดาวเจ้าเรือนการเงินนะคะ ก็ซึ่งถือว่าเป็นดาวคู่ธาตุก็จะมีแต่เรื่องดีๆนะคะ เกี่ยวกับรายได้และผลประโยชน์เข้ามา หลายคนนะคะจะมีรายได้ใหม่ๆนะคะ หรือพบวิธีการหาเงินใหม่ๆ ในการที่จะหาเงินได้มากขึ้น ก็นับว่าน่าจะเป็นช่วงเวลาที่งานจะสร้างเงินให้กับตัวคุณนะคะ ส่วนดาวพฤหัสที่ได้ย้ายเข้าสู่ภพปุตตะก็จะหนุนส่งให้ชาวราศีมังกร ก็มีโอกาสจะได้เงินก้อนใหญ่ได้โชคก้อนโตอีกด้วย มาดูในด้านความรักนะคะของชาวลัคนาราศีมังกร ตอนนี้ดาวศุกร์ยังโคจรเป็นประอยู่ในราศีมีน ก็แปลว่าชาวราศีมังกรคุณก็มีโอกาสจะไปเจอกับคนที่ไม่ถูกใจ และว่าคู่ดาวอังคารกับดาวพระราหูก็จะชักนำพาคนที่ไม่ดีมาให้ หรือคนที่หวังผลประโยชน์นะคะ เข้ามามากกว่าที่จะอยากรักคุณนะคะ แบบจริงจัง ดังนั้นคนที่ยังโสดช่วงนี้คุยๆไปก่อนนะคะ อย่าเพิ่งด่วนตัดสินใจ ส่วนคนมีคู่มีแฟนแล้วนะคะ ช่วงนี้หากคู่ของคุณนะคะทำอะไรแปลกๆไป ยังไงก็ลองเช็คให้ดีนะคะว่าคนรักของคุณแอบนอกลู่นอกทางบางหรือเปล่า จบกันไปแล้วนะคะกับการทำนายดวงชะตาของชาวราศีมังกร ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับฟังยังไงก็กดติดตามด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปขอบคุณค่ะ